ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวชมนะคะ บ่อบอลยักษ์นะคะอ่าหลายแสนลูกนะคะกลางห้างนะคะ ไม่ได้อ่าแบบยักษ์แบบธรรมดาธรรมดานะคะ แต่แบบว่ายักษ์มากๆนะคะอ่าอยู่ที่ไหนนะคะซีคอนสแควร์นะคะอ่านะคะอันนี้เหมาะสำหรับ สายครอบครัวนะคะห้ามพลาดเลยนะคะ ค่ะสำหรับ ปิดเทอมนี้นะคะพบกับความอลหม่านนะคะวิมานบอลนะคะ อาณาจักรแห่งความสนุกนะคะที่พร้อมต้อนรับนะคะ นักสำรวจตัวจิ๋วตัวน้อยนะคะ ด้วยพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรนะคะ สำหรับงานนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบหกมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ค่ะที่นี่นะคะพิกัดนะคะก็อ่าบอกอีกครั้งนะคะซีคอนสแควร์นะคะศรีนครินทร์นะคะ สำหรับค่าเข้าชมในงานนะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อคนนะคะ ค่ะเวลาที่จะทะยานสู่ท้องฟ้านะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะก็เริ่มตั้งแต่เวลาอ่า สิบโมงครึ่งนะคะ ถึง สองทุ่มครึ่งนะคะอ่านะคะอ่าตรงนี้นะคะก็ เป็นจุดบริเวณนะคะที่จะอ่าเตรียมตัวเข้างานนะคะ ทางออกทางเข้านะคะก็มีเขียนบอกหมดนะคะ ค่ะก็น้องๆหนูๆนะคะก็คงจะชอบมากๆนะคะเพราะว่า อ่านะคะบริเวณโดยรอบนะคะก็มีแต่ลูกบอลนะคะสีสันสวยงามนะคะ สีขาวนะคะสีฟ้านะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็มีมุมต่างๆนะคะก็เป็นจุดให้เราได้ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเราก็เข้าสู่อ่าฤดูร้อนนะคะ ของเดือนมีนาแล้วก็เมษานะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะก็มาเที่ยวที่อ่าตามห้างนะคะ ก็จะไม่ร้อนนะคะเพราะว่ามีแอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งอ้ำเองก็ชอบนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีอ่านะคะน้องๆหนูๆเยอะเลยนะคะแล้วก็มีเหล่าตัวการ์ตูนนะคะ มาร่วมสนุกกับน้องๆหนูๆด้วยนะคะ เราก็ถ่ายรูปนะคะด้วยความสนุกสนาน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครอบครัวนะคะ ค่ะก็ อ่าอย่าลืมนะคะสำหรับวันหยุดนะคะหรือว่าวันไหนนะคะช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ ก็เป็นอีกอ่าหนึ่งสถานที่นะคะนำมาให้เพื่อนๆนะคะได้ดูชม บริเวณโดยรอบๆนะคะว่า อ่านะคะอาจจะอยู่ไม่ไกลจากที่เราพักผ่อนนะคะก็ลองดูนะคะ ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้เราได้เล่นนะคะปาลูกลูกบอลแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆนะคะก็มีความสุขนะคะ ซึ่งที่นี่สำหรับครั้งนี้นะคะก็ จัดได้ยิ่งใหญ่นะคะนะคะอ้ำเห็นแล้วก็ชอบมากๆนะคะเพราะว่าไม่ธรรมดาอะฮะไม่ธรรมดานะคะ ก็อลหม่านวิมานบอลนะคะอาณาจักรแห่งความสนุกอ่านะคะก็พร้อมต้อนรับนะคะ น้องๆหนูๆนะคะทุกคนเลยนะคะ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมนะคะก็ลองเข้ามาดูชมนะคะหรือว่าชมคลิปของอ้ำแล้วเป็นไกด์ไลน์นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ้ำด้วยนะคะ ค่ะก็มีกิจกรรมนะคะให้เราได้เล่นแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นบอลยักษ์นะคะก็กิ้งไปกิ้งมาแบบนี้นะคะ อ่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับ ทุกคนนะคะน้องๆหนูๆนะคะ ค่ะก็ อ่านะคะอย่าลืมนะคะเข้ามานะคะ อ่านะคะบริเวณโดยรอบๆนะคะก็มีวันนี้ผู้คนนะคะค่อนข้างเยอะอ่าค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ พานะคะน้องๆหนูๆนะคะแล้วก็อ่าเล่นแล้วก็หิวๆนะคะด้านอ่าข้างๆก็มีของกินนะคะเยอะเลยนะคะ อั้มก็นำมาอ่าฝากให้กับเพื่อนๆนะคะได้ดูชมนะคะว่า อ่าไม่ได้ว่ามาเล่นอย่างเดียวนะคะอ่าหิวๆก็มีของกินด้วยนะคะ อาจจะนั่งพักผ่อนแล้วก็หาของกินนะคะหายเหนื่อยแล้วก็อ่าพักผ่อนต่อนะคะเพราะว่า อ่าเราอยู่ในห้างนะคะก็จะเย็นนะคะไม่ร้อนนะคะ เฟรนช์ฟรายนะคะถั่วเหลืองนะคะชีสย่างนะคะ ก็จะมีราคาบอกนะคะแบบนี้นะคะ ของกินก็จะหลากหลายนะคะอ่านี่เป็นไซส์นะคะ อาจจะซื้อมาแล้วก็อ่าเอามานั่งทานก่อนนะคะแล้วก็อ่าเดินเล่นเดินเที่ยวนะคะช้อปปิ้งต่อได้เลยนะคะ ค่ะของกินก็หลากหลายนะคะเมนูนะคะ ไอศกรีมนะคะก็เป็นกรวยแบบนี้นะคะเป็นถ้วยก็มีนะคะ ค่ะก็มีขนมต่างๆนะคะราคาก็ เขียนไว้ชัดเจนนะคะตามป้ายนะคะ พิซซ่านะคะเป็นชิ้นๆนะคะ หน้าอะไรนะคะก็มีหลายหน้าทีเดียวนะคะ อั้มเองก็ชอบนะคะ อันนี้ก็ร้านขนมนะคะก็คละได้นะคะชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ หลากหลายหน้าเลยนะคะก็จะมีหน้าต่างๆเขียนไว้เช่นกันนะคะ กับอีกหนึ่งบรรยากาศหนึ่งสถานที่นะคะที่น่าสนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทาโกยากินะคะ หน้าปลาหมึกหน้าปลานะคะ ก็แวะซื้อได้นะคะ มีขนาดไซส์ เอส เอ็ม แอล นะคะ ของกินนะคะเยอะเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ค่ะไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขในทุกสถานที่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกท่านนะคะ ก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูสำหรับคลิปหน้านะคะ อั้มจะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักสาระน่ารู้นะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ ตอนนี้เราก็เลือกขนมไปก่อนนะคะ ของกินนะคะ อันนี้อ้ำก็ชอบนะคะ ค่ะก็อยากบอกว่า อ่ารักๆทุกท่านนะคะอ่านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยสำหรับคลิปนี้ บายบายก่อนค่ะ